สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ที่นี่รวยโชคพามา เที่ยวนะคะในทะเลช่วงน้ำขึ้นน้ำทะเลหนุนนะคะ น้ำทะเลหนุนน้ำทะเลขึ้นเต็มที่เลยนะคะ เราอยู่ที่ แม่กลองนะคะ ที่แม่กลองเรามาไหว้ขอพร จากกรมหลวงชุมพรนะคะ เขตอุดมศักดิ์ เดี๋ยวรวยโชคให้ดู บรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ น้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลหนุนน้ำทะเลขึ้นเต็มที่เลยนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวเราจะ เข้าไปไหว้ท่านด้านในนะคะ เดี๋ยวตัวเลขโชคลาภรวยโชคก็มีมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคเหมือนเช่นเคยนะคะ
ดูน้ำทะเลหนุน
เรามาแถวนี้นะคะรวยโชคมาอยู่แถวกรุงเทพนะคะ ก็ มีแนวทางโชคลาภแถวนี้มาฝากนะคะ ดูบรรยากาศน้ำทะเลนะคะ ก็ขออวยพรนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้แฟนๆช่องรวยโชค เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคก็มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ รวยรับโชครับปีใหม่นะคะ รวยส่งท้ายปี บรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวรวยโชคจะพาไปดู ปืนใหญ่นะคะ ปืนใหญ่
นู่นนะฝั่งนู้นนี่คืออะไร
ก็วันนี้ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นวันอาทิตย์วัน
หยิบชี้เพื่อเที่ยวนี่นะ
สุดสัปดาห์อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก
โอเค
ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ
เรือ
เรามาที่
เดี๋ยวพ่อพาเดินไปดูว่าก่อน
ดอนหอยหลอดนะคะ ดอนหอยหลอด อีกชื่อเรียกชื่อหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าดอนหอยหลอดนะคะ
ถ่ายปืนใหญ่ก่อนนะ
พอรวยโชคเคยเดินทางมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็รวยโชคก็มีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภจากท่านนะคะ ก็เดินทางมาเหมือนว่ามาแก้บนนะคะ มาแก้บนท่านนะคะ บนไว้รวยโชคก็เดินทางมาตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้นะคะ รวยโชคก็ไม่สบายนะคะ ก็เหมือนว่าเราบนท่านไว้แล้วไม่มาแก้บนนะคะ เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ รวยโชคมาขอโชคขอลาภท่านไว้นะคะ
อันนี้ปืนของจริงเหรอ
ถูกต้อง
วันที่ออกหกหนึ่งนะคะ
สมัย นู่นแหละ
มันเป็นแบบนี้อะ
มีโชคมีโชคมีลาภนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เดินทางมาแก้บนท่านนะคะ รวยโชคก็เลยไม่สบายนะคะ แต่ไม่สบายก็ต้องลงมาแล้วล่ะค่ะ ลงมาแก้บนท่านนะคะ มีตัวเลขโชคลาภมาฝากนะคะ บนท่านไว้ จุดประทัดนะคะ เลขหางประทัดนะคะ เลขหางประทัดรวยรวยรวย งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ ทำไมไม่ค่อยชัดอ่ะเดี๋ยวนะ
ได้
เออโอเค อ่าโอ้ยสุดยอด
ได้ลงมาอยู่อย่างนี้ หูดับ เฉียดยังอ่ะ
ค่ะและนี่ก็คือแนวทางโชคลาภของทางรวยโชคเอามาฝากนะคะรวยโชคก็เดินทางมา แก้บนกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อยู่ที่แม่กลองนะคะ ที่ดอนหอยหลอดนะคะ ก็ตัวเลขหางประทัดของรวยโชคนะคะ ที่จุดถวายท่านนะคะ ก็เอามาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะเพื่อเป็นแนวทางโชคลาภในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ ดังๆเฮดังๆยังกระเสียงประทัดนะคะ ที่รวยโชคจุดนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนทุกท่านค่ะ ต้อนรับปีใหม่มีเงินเที่ยวปีใหม่กันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ